เหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์จริงแล้วก็น้องได้ส่งข่าวมานะครับก็ส่งผ่านผม แฟนเพจนะครับก็มาจากในกลุ่มคลิกได้เกิดอุบัติเหตุนะครับก็คือได้ชนกับรถพ่วง แล้วใครถูกหรือใครผิดล่ะ มอไซค์ขี่เลนซ้ายด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปดูเลยว่าคลิปนี้มันบ่งบอกอะไรบ้างว่าใครผิดหรือใครถูกหรือประมาทร่วมกันแน่นะครับเดี๋ยวไปชมในภาพคลิป ไปกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้รถบรรทุกนะครับยังไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับเบรกแล้วครับ เพิ่งเปิดไฟเลี้ยวเห็นไหมครับ นั่นครับมอไซค์ชนนะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่งรถบรรทุกนะครับ เปิดไฟเลี้ยวแล้วนะครับ แล้วมอเตอร์ไซค์มาเลนซ้ายนะครับ ผมไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซค์ขับเร็วไหมแต่ผมมองว่าความเร็ว80หรือ100นะครับน่าจะเบรกไม่อยู่ครับแล้วหลังจากนั้นมอเตอร์ไซค์ชนนะครับชนเหมือนว่าไม่ได้ชนใต้ล้อนะครับไปชนตรงล้อหลัง นะครับช่วงล้อหลังพอดีแล้วก็ มอไซค์ก็เอียงนะครับเอียงไปฝั่งซ้ายนะครับหลังจากนั้น ก็คน นะครับคนมันเหมือนเซกำลังจะล้มนะครับ ดูภาพนะครับภาพนิ่งก่อนนะก็หลังจากนั้นน่ะเหมือนมอเตอร์ไซค์มันจะล้มตามนะครับมันจะล้มไปฝั่งซ้ายใช่ไหมแล้วรถบรรทุก โอกาสที่จะไปเหยียบมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ เดี๋ยวให้คลิปเล่นต่อเลย เนี่ยครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์ล้มไปฝั่งซ้ายนะครับแล้วรถบรรทุกได้เลี้ยวหักเข้าเลนมานะครับล้อหลังได้ทับมอเตอร์ไซค์เรียบร้อยนะครับก็มอเตอร์ไซค์ได้ อาจจะมีการ โครงเหล็กมีการงอแน่นอนนะครับแล้วก็ได้เหยียบเนี่ยรถเสียหายฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายล้มเต็มๆเลยนะครับ หลังจากนั้น น้องก็ได้ล้มถลอกแล้วก็ลุกขึ้นมาเพื่อจะเอารถไป เอาออกให้ได้แต่ว่าเอาออกไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าล้อหลังเหยียบไปแล้วนะครับคนขับเจ้าของคลิปก็บอกว่าถามว่าเป็นอะไรไหมหลังจากนั้นก็ขับรถเข้าไปแล้วก็ลงจากรถเพื่อไปช่วยเหลือน้องเขานะครับก็คลิปอาจจะจบเท่านี้นะครับแต่ว่าไปดูก่อนครับรถสภาพน้องเป็นยังไงตอนแรกๆเลยเป็นสภาพแบบใหม่กิ๊กหล่อๆเต็มระบบนะครับ พอตอนโดนชนสภาพเป็นแบบนี้ครับ โดนเหยียบนะครับ เห็นไหมเกือบโดนเหยียบนะครับใต้ล้อนะครับเห็นไหม ก็ถือว่าโชคดีครับแต่โดนเหยียบ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับถือว่าโชคดีไปแต่ว่าสภาพรถน้อง คงเสียหายเยอะมากแน่ๆนะครับเดี๋ยวดูภาพตอนที่เอารถออกดีกว่านะครับ มาดูสภาพรถนะครับเนี่ยครับฝั่งซ้ายมือก็ ล้มเยอะพอสมควรนะครับมาดูฝั่งขวานะครับฝั่งขวานี่ก็คือเยอะเหมือนกันนะครับก็อาจจะ ไปด้านหน้านะครับด้านหน้านี่คือคอเอียงเลยนะครับก็แผงคอน่าจะไปแล้วนะครับ เหตุการณ์นี้ผมมองว่าอาจจะเป็นเหตุการณ์ประมาทร่วมนะครับรถพ่วงอาจจะไม่ได้เห็นสังเกตมอเตอร์ไซค์นะครับว่ามอเตอร์ไซค์มาฝั่งซ้ายมือนะครับด้วยที่ว่าฝั่งซ้ายมือเนี่ยรถพ่วงอาจจะมองไม่เห็นครับมันเป็นรถนั่งมุมสูงใช่ไหมแล้วก็อาจจะเป็นมุมอับที่มองไม่เห็นมอเตอร์ไซค์ฝั่งซ้ายนะครับส่วนมอเตอร์ไซค์เนี่ยอาจจะไม่เห็นเหมือนกันนะครับเพราะว่ารถ อย่างเช่นรถกระบะขนส่งหรืออะไรเงี้ยรถสูงๆอ่ะแล้วมอเตอร์ไซค์อาจจะไม่เห็นนะครับมันเป็นมุมอับฝั่งซ้ายนะครับก็ ขับความเร็ว 80 100นะครับอาจจะเบรกไม่อยู่แน่นอนนะครับก็ด้วยที่ว่ารถพ่วงมันเลี้ยวเข้าไปปั๊มน้ำมันนะครับไปเติมน้ำมันก็เป็นอุทาหรณ์นะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับขับขี่ปลอดภัย ทุกคนนะครับก็ขอให้ safety ตัวเองให้ดีๆนะครับแล้วก็ขับความเร็วเอาที่ตัวเองเบรกได้ save ตัวเองได้นะคืออย่างน้อยขับช้าๆก็ยังดีนะครับก็ ขับความเร็ว60ถ้าเลนซ้ายเจอมุมอับควรชะลอความเร็วดีกว่านะครับอย่างน้อยจะช่วยความปลอดภัยของเราในการเบรกดีขึ้นนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเช็คบนท้องถนนให้ดีๆครับสภาพบนท้องถนนประเทศไทยก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะก็คลิปนี้นะครับเป็นอุทาหรณ์ก็ขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัย safety ตัวเองใส่เสื้อการ์ดใส่ถุงมือ safety นะครับเกงยีนขายาวนะครับ ก็เวลาออกไปไหนก็ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยทุกคนก็เศรษฐกิจแบบนี้ก็อยากให้ทุกคนไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ไม่อยากซ่อมรถนะครับก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็เหตุการณ์นี้ก็น้องยังปกติดีนะครับแผลถลอกนิดหน่อยนะครับก็เสียค่าซ่อมรถไปเป็นหลักหมื่นกว่าๆนะครับก็คลิปนี้ เป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าเป็นการขับที่ประมาทร่วมกันก็ ขับระมัดระวังด้วยกันนะครับอย่าลืม นะครับก็ขับมีสติและ ขับแล้ว ให้ปลอดภัยนึกถึงครอบครัวและชีวิตตัวเราเองด้วยนะครับขอบคุณครับที่รับชม
านมานี่เป็นเพราะกูเอา
เอาอุ้ยชิบหายอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ๊ยดีนะมึงที่ติดมอเตอร์ไซค์อ่ะคนมันล้มไปก่อนอ่ะ อุ้ย เป็นไรโอ้ ไปเถอะทำไมอ่ะ จอดทำไมอ่ะ
เรามีกล้อง น้องเป็นไรเปล่า
เขาเคลียร์กันได้
ไปดูหน่อยไปดูหน่อย
ใครผิดอ่ะ ใครหรือรถพ่วง